สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ชาวนอนดึกอย่างพวกเรา ชาวนกฮูก ชาวหมี ชาวแก๊ง PMT หรือจะเรียกกันง่ายๆว่า PMTV แก๊งโอเคครับ วันนี้นะฮะผมเนี่ยไปอ่านเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งมาแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะ ก็คืออุโมงค์ inunaki พอผมลอง research ข้อมูลไปเรื่อยๆฮะผมก็ดันรู้ข้อมูลมันมากขึ้นครับว่าไออุโมงค์ inunaki เนี่ยนะฮะมันดังจนถึงขนาดที่ว่าเขาเอามาทำเป็นเกมขายใน Steam เลยนะฮะแน่นอนว่าใน Steam อ่ะมันเป็นเกมผี พอผมไปดู teaser ของเกมเนี่ยแต่ผมไม่ได้ซื้อแล้วผมก็ไม่คิดจะเล่นนะครับเพราะแม่งเป็นเกมผี <laughs> ทีนี้พอผมดู teaser แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งต้องมีมูล ก็เลย research มากขึ้นไปเรื่อยๆครับพอ research มากขึ้นไปเรื่อยเนี่ยก็ไปเจอเรื่องเล่าเยอะมากๆฮะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดังมากๆ แล้วก็ผมลอง research แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องนี้แหละนี่นะครับอุโมงค์เนี่ยผมคาดว่าอุโมงค์นะครับมันน่าจะเป็นอุโมงค์เนี่ยฮะหรือไม่ก็อุโมงค์นี้นะฮะผมไม่แน่ใจว่าอุโมงค์ไหนเนาะแต่ว่าปัจจุบันนะฮะไอ้ถนนสาย 21 เนี่ยนะฮะทางที่จะไปอุโมงค์เนี่ยเขาปิดแล้วนะครับเนี่ยเขากั้นรั้วปิดหมดเลยนะแล้วก็เหมือนอุโมงค์เนี่ยทางรัฐบาลญี่ปุ่นก็ปิดไปแล้วนะฮะมันมีอยู่เรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับในช่วงปี 1970 กว่าๆเนี่ยครับประมาณช่วงต้นนะครับช่วงต้นปี 1970 เนี่ยประมาณ 7172 ประมาณเนี้ยฮะมีคู่รักหนุ่มสาวนะครับคู่หนึ่งได้ขับรถเนี่ยไปเที่ยวแล้วก็ขึ้นเขาทีนี้เนี่ยก็หลงครับหลงมาแถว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 เนี้ยครับแล้วรถดันพังฮะด้วยความที่สมัยนั้นเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยมีแล้วแต่ว่าสัญญาณอาจจะไม่ทั่วถึงไม่ครอบคลุมอะไรเงี้ยและยิ่งเข้าป่าเข้าเขาอะไรเงี้ยสัญญาณมันก็จะไม่มีใช่ไหมฮะพอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยสองคนเนี่ยเขาก็พยายามเดินหาครับซึ่งมันถ้าซูมลงไปดูครับมันไม่มีอะไรเลยครับแล้วหมู่บ้านก็ไม่มีครับทีนี้เขาก็เดินเดินเดินไปเรื่อยๆครับจนเจออุโมงค์แล้วเขาก็เดินตามอุโมงค์ไปเรื่อยๆครับพอผ่านไปอ่ะก็ไปเจอบ้านคนแก่คนหนึ่งครับที่แบบต้อนรับเขาอย่างดีเลยนะครับแบบเป็นอะไรเนี่ยเข้ามาในหมู่บ้านก่อนแต่ชายหญิงคู่เนี่ยครับเขาอะความรู้สึกแรกที่เข้าหมู่บ้านเนี่ยมันเหม็นมากครับหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกว่ามันเหม็นมากๆแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับเสียงนกเสียงหมาเสียงแมวอะไรก็ไม่มีเขาก็ได้รับเชิญนะครับคือคุณลุงที่เขาต้อนรับเนี่ยเขาก็แบบเป็นอะไรรถพังอะไรเงี้ยบอกเนี่ยในหมู่บ้านก็มีแบบมีช่างอะไรเงี้ยเดี๋ยวเข้าไปที่หมู่บ้านนะก็คุณลุงครับเขาก็พาสองคนเนี่ยเดินเข้าไปที่กลางหมู่บ้านใจกลางหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็จะมีศาลาครับและไอ้ศาลาเนี่ยนั่นเนี่ยอย่างเช่นหัวบันไดแล้วกันหัวบันไดเนี่ยก็จะเป็นกะโหลกของมนุษย์นะครับปักแล้วก็มีกระดูกกระนุนเนี่ยเต็มเลยฮะพอผู้หญิงและผู้ชายเขาเห็นแบบนั้นเนี่ยนะฮะแน่นอนครับเขาพยายามหนีแต่ว่ามันไม่ทันแล้วฮะไอ้คุณลุงที่นำทางมาครับเอาขวานนะครับสับไปที่ตรงเนี้ยครับทีนี้ไอ้รถคันสีขาวเนี่ยก็พังครับแล้วก็มีป้ายมาแปะอยู่ที่หน้าอุโมงค์ inunaki เก่าเนี่ยครับว่ากฎหมายญี่ปุ่นไม่สามารถใช้กับหมู่บ้านนี้ได้แล้วก็หมู่บ้านนี้ไม่ต้อนรับคนนอกซึ่งถามว่าเขาฆ่าแล้วทำยังไงครับแน่นอนครับเขากินเพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยเขาว่ากันว่านะครับเป็นหมู่บ้านปิดมาตั้งแต่สมัยเอโดะซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยก็จะเป็นแบบประมาณว่าพี่น้องมีอะไรกันเองได้อะไรเงี้ยฮะถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็การฆาตกรรมการฆ่าคนอะไรเงี้ยการกินเนื้อคนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติของหมู่บ้านเขาอะไรเงี้ยฮะแน่นอนว่าคนที่เขารู้เรื่องข่าวลือตรงนี้ครับเขาก็พยายามตามหาหมู่บ้าน inunaki แต่ว่า ในแผนที่อ่ะมันไม่มีพอเขาหาหมู่บ้านไม่เจอเนี่ยนะฮะเรื่องมันก็เริ่มเงียบกันไปครับทีนี้ไอ้เรื่องข่าวลือเรื่องเนี้ยมันกระเตื้องขึ้นมาแบบมันดังแบบดังเป็นพลุแตกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าปี 1999 นะฮะมีคนนิรนามนะฮะส่งจดหมายไปที่นิปปองทีวีนะครับซึ่งใช้ชื่อว่าหมู่บ้านในญี่ปุ่นที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของญี่ปุ่น ซึ่งเนื้อความในจดหมายเนี่ยนะฮะมันก็คือเนื้อความที่ผมเล่าไปเนี่ยแหละไอ้รถเก๋งสีขาวเนี่ยแหละฮะแล้วพอสถานีโทรทัศน์เนี่ยเอาไปออกอากาศนะฮะได้รับผลตอบรับจากผู้ชมทางบ้านเนี่ยมากมากครับจนทำให้นิปปองทีวีเนี่ยส่งทีมงานนะไปตามล่าหาความจริง ซึ่งแน่นอนว่าก็จะไปเจออุโมงค์เนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่เจออะไรอีกเลย ถ้าถามว่าแล้วพี่มันดังมาเป็นเกมอะไรอย่างนี้ได้ไงฮะเกมเนี่ยผมว่าเขาน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังนะครับคือหนังเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไอ้จดหมายในรายการทีวีอะไรเงี้ยฮะปี 2019 ก็ได้มีหนังเรื่องเกี่ยวกับinunakitunnel ออกมานะฮะมันก็เลยทำให้เรื่องนี้โด่งดังเป็นพลุแตกเลยครับอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทุกคนคงจะคิดว่าผมอ่ะมานั่งพูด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 เปิดเว็บแล้วก็พูดใช่ไหมไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาอย่างนี้เลยใช่ไหมคืออุโมงค์ก็พาไปดูไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า Google Map มันลงไปได้ไม่ครับวันนี้เนี่ยผมอ่ะไปคุยจนเจอวิดีโอหนึ่งจาก YouTube อะนะเขาลงไว้เมื่อ 12 ปีที่แล้วเขาเนี่ยได้ไปล่าท้าผี ซึ่งอุโมงค์เนี้ยมันดังมากๆครับดังแม้กระทั่งกับคนญี่ปุ่นเองนะคนญี่ปุ่นเนี่ยหลายคนก็ไปล่าท้าผีในอุโมงค์นี้นะฮะเพราะฉะนั้นผมจะพาน้องๆเนี่ยไปดูอุโมงค์นี้กันนะฮะ นี่คือทางเข้านะครับ
福岡の中愛トンネルですね。さっきは放送できませんでした。電波がないです。でもすごい雰囲気のあるトンネルですね。ちょっと赤外線の方にしてみます。
เปิดความเร็วไว้หน่อยแล้วกันนะ
よいしょ。
อันนี้ก็คืออุโมงค์inunaki
おっと。
ของจริงนะครับ
かなり。
ซึ่งเขาเนี่ยก็ไปล่าท้าผี
ここ渡っていきましょうか。
ทีนี้ ขออนุญาตปิดเสียงนะครับ ในระหว่างที่ทุกคนดูวิดีโอนี้ดูภาพนี้อยู่เนี่ยนะครับ ผมเนี่ยจะขออนุญาตพูดถึงหมู่บ้านinunakiตัวจริง หรือเรียกว่าหมู่บ้านinunakiดานินะฮะ จริงอยู่เนี่ยนะฮะหมู่บ้านinunakiเนี่ยไม่มีอยู่จริงบนแผนที่ญี่ปุ่น หรือเขาเรียกว่าอะไรไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับหมู่บ้านinunakiแต่ยังไงก็ตามนะครับมันมีหมู่บ้านหนึ่งที่ชื่อว่าหมู่บ้านinunakiดานิซึ่งหมู่บ้านเนี่ยครับเขาเนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยเอโดะซึ่งประมาณปีคริสตศักราช 1691 นะฮะซึ่งก่อตั้งโดยกลุ่มตระกูลฟุกุโอกะหมู่บ้านinunakiดานิอยู่ในเขตคุรุเตะจังหวัดฟุกุโอกะตั้งแต่ปี 1691 จนถึง 1 เมษายน 1889 จุดที่ตั้งของหมู่บ้านนะครับตั้งอยู่ที่เขื่อนinunakiในปัจจุบัน ซึ่งมันคนละตำแหน่งกับเรื่องเล่านะฮะทีนี้หมู่บ้านinunakiเนี่ยครับเดิมเนี่ยก่อนที่จะชื่อหมู่บ้านinunakiดานิเนี่ยนะฮะเขาชื่อว่าหมู่บ้านฮิโนะฮิระหรือโอโคจิทีนี้เนี่ยมีโอฟุไดกุมิอาชิการุนะครับอพยพมาที่หมู่บ้านบวกกับหมู่บ้านเนี่ยนะครับที่ตั้งของหมู่บ้านเนี่ยมันอยู่แถว หุบเขา inunaki หรือภูเขา inunaki เขาก็เลยเรียกว่าอินุนากิดานิหมู่บ้านนี้นะครับมีชื่อเสียงเรื่องการผลิตถ่าน ผลิตกระดาษญี่ปุ่น การเพาะปลูกโสมนะครับการพัฒนาเหมืองทองแดง การผลิตเหล็กและเซรามิก ตอนที่เขาสร้างเขื่อนเนี่ยนะครับผู้คนท้องถิ่นแถวนั้นเนี่ยเขาก็บางคนน่ะที่เขาไม่ยอมอะเขาก็ยังอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่ที่ยอมเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ที่วากิตาโชนะครับแน่นอนว่าเมืองที่ผลิตสินค้าได้เยอะขนาดนี้มันต้องมีร่ำรวยและจ่ายภาษีใช่ไหมครับเจ้าของเมืองหรือเจ้าของแคว้นเนี่ยก็ได้สร้างปราสาทครับชื่อว่าปราสาท inunaki และในช่วงปี 1880 กว่าๆนะครับเขาเริ่มได้มีการนำระบบเมืองเข้ามาใช้นะครับทำให้ไอหมู่บ้านเนี่ยครับได้เข้ารวมกับหมู่บ้านโยชิคาวะที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับซึ่งในหลายปีต่อมาเนี่ยก็ได้รวมบวกเข้าไปอีกหมู่บ้านไปเลยจนเป็นเมืองอะไรเงี้ยฮะจนสุดท้ายเนี่ยก็คือในปี 1986 เนี่ยก็ได้มีกำหนดการสร้างเขื่อนนะครับแล้วเขื่อน inunaki เนี่ยก็สร้างเสร็จปี 1994 ซึ่งแน่นอนว่าไอหมู่บ้าน inunaki เนี่ยนะครับหรืออินุนากิดานิเนี่ยนะครับมันเป็นหมู่บ้านธรรมดาครับไม่ใช่ว่าหมู่บ้านแบบกินคนหรือว่าไม่ใช่หมู่บ้านที่แบบว่าพี่น้องมีอะไรกันเองแล้วก็มีลูกมีครอบครัวอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับเขาก็เป็นหมู่บ้านทั่วไปที่แบบต้อนรับใครไปใครมาเขาก็ต้อนรับครับเพราะในเมืองเขาก็ปกติเหมือนเมืองทั่วไปครับทีนี้ทุกคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่แล้วอย่างนั้นน่ะทำไมถึงเขามันทำถึงแบบว่าเป็นเรื่องหลอนอุโมงค์หลอนใช่ไหมทำไมถึงแบบเขาถึงเอามาทำเป็นหนังเป็นเกมหลอนใช่ไหมเกมผีอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นแค่หมู่บ้านกินคนอะไรเงี้ยทำไมเขาไม่ทำเป็นแบบเกี่ยวกับหมู่บ้านใช่ไหมคือจริง ๆ แล้วนะฮะไออุโมงค์เนี้ยนะฮะนอกจากไอคดีที่ผมว่าไปแล้วเนี่ยไอกลุ่มเด็กวัยรุ่น5คนที่ว่าปล้นคุณลุงกำลังกลับบ้านอะไรเงี้ยฮะเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม ปี 1988 นะครับ เยาวชน 5 คนเนี่ยได้ลักพาตัวผู้ชายคนหนึ่งนะครับ นามแฝงชื่อว่าโคอิจิ โคอิจิเนี่ยอายุ 20 ปีนะครับ ในช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยโคอิจิเนี่ยกำลังเดินทางกลับบ้าน โดยมีกลุ่มวัยรุ่นนะครับเข้ามาใกล้รถของเขาที่ติดไฟแดงอยู่ ไอ้พวกเด็กพวกเนี้ยครับก็คือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแหละต้องการจะขโมยรถครับ แต่ว่าไอ้โคอิจิก็คือแบบต่อสู้นั่นแหละฮะ จึงถูกไอ้แก๊งพวกเนี้ยครับทำร้ายครับ คือสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ สุดท้ายก็คือนั่นแหละครับน่วมโคอิจิก็น่วม ซึ่งหลังจากที่โคอิจิน่วมไปแล้วนะครับ กลุ่มวัยรุ่น 5 คนเนี่ยนะฮะเขาก็ตัดสินใจกันว่าเฮ้ยเอายังไงดี คนนึงก็เสนอว่าพี่ครับเราเอามันไปจับกดน้ำที่เขื่อน inunaki ดีไหมครับพี่ อีกคนนึงก็แบบไอ้เหี้ยแต่ตอนเนี้ยเรามาแถวอุโมงค์ inunaki แล้วนะเว้ยมันคนละทางกันเลยไอ้เวรเนี่ยรถมีน้ำมันเอาน้ำมันเนี่ยเบนซินเนี่ยราดไปเลย แล้วก็จุดไฟเผาครับ ซึ่งศพของโคอิจินะครับก็ถูกพบตอนเที่ยงของอีกวันหนึ่งแน่นอนว่ากลุ่มเยาวชนหนีครับซึ่งก็ถูกจับได้ครับแล้วก็รับโทษตลอดชีวิตเหมือนกันครับศาลตัดสินเมื่อวันที่ 8 มีนาในปี 1991 นะฮะในปี 1992 เนี่ยนะฮะก็มีคนกลุ่มหนึ่งนะครับขับรถตู้พุ่งชนเสาโทรศัพท์บนถนน และในช่วงปี 1990 จนถึง 2000 กว่าๆเนี่ยยากุซ่านะครับเขาก็ชอบเอาศพมาทิ้งไว้ที่นี่ หลังจากนั้นนะครับประมาณสัก 5 ปี คนกลุ่มหนึ่งในจังหวัดซากะนะครับบรรทุกยานพาหนะมากเกินไป และไปสำรวจอุโมงค์ inunaki เก่า เกิดอุบัติเหตุรถชนกับรถบรรทุกขากลับ ผู้เสียชีวิตเนี่ยมี 4 รายบาดเจ็บสาหัสเนี่ย1ราย แล้วพอมันเกิดอุบัติเหตุครั้งล่าสุดก็คือครั้งนี้ครับทางรัฐบาลเขาก็ตัดสินใจที่ว่าจะปิดอุโมงค์นี้ ซึ่งทางรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลว่าเดิมเนี่ยอุโมงค์เนี้ยมันไม่ค่อยมีใครใช้อยู่แล้ว บวกกับอุโมงค์เนี่ยเก่ามากแล้วนะครับ แล้วก็การที่จะซ่อมบำรุงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายใช่ป่ะทีเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าต้องมาซ่อมบำรุงอุโมงค์ตรงเนี้ยเอาไปซ่อมบำรุงอุโมงค์ที่แบบคนใช้เยอะกว่านี้สัญจรเยอะกว่านี้ดีกว่าไหมเขาก็เลยปิดอุโมงค์นี้นะครับเผื่อมันถล่มเผื่ออะไรเงี้ยครับแต่ความเป็นจริงก็ยังไม่มีใครรู้ครับว่าไอหมู่บ้านที่เขาลือกันว่าหมู่บ้าน inunaki เนี่ยที่ว่าเป็นหมู่บ้านกินคนอะไรเงี้ยครับว่ามันเป็นหมู่บ้านเดียวกับ inunaki ดานิไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราดูในแผนที่นะครับอุโมงค์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งไอหมู่บ้าน inunaki ดานิเนี่ยครับมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับแต่มันเนี่ยอยู่ตรงโซนนี้ครับ inunaki ดานิเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับหมู่บ้านถ้าถามผมอ่ะมันก็ดูจะไม่ใช่อ่ะเพราะว่าทางมันก็คนละทิศทางอะไรเงี้ยครับแต่ว่านั่นแหละฮะทุกวันนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่ามันใช่หมู่บ้านเดียวกันไหมแล้วก็ด้วยความที่มันขึ้นชื่อว่าหมู่บ้านลับแลเราก็ไม่รู้ว่ามันใช่หมู่บ้าน inunaki ดานิหรือเปล่า ซึ่งต้องย้ำน้องๆเลยนะครับว่าไอ้เรื่องที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยไอ้หมู่บ้าน inunaki เนี่ยนะครับที่ว่ากินคนกินอะไรเงี้ยมันเป็นเพียงแค่ตำนานนะครับส่วนเรื่องคดีที่ว่าเอาศพมาทิ้งเนี่ยอันเนี้ยเป็นของจริง เพราะว่าเขามีประวัติบอกหมดนะครับมันก็เลยทำให้อุโมงค์เนี่ยครับขึ้นชื่อเรื่องอุโมงค์ผีสิงมากกว่าหมู่บ้านลึกลับหมู่บ้านลับแลอะไรมากกว่าอย่างนั้นนะฮะโอเคฮะทุกคนสำหรับวันนี้ผมว่าน้องๆน่าจะได้ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปบ้าง ส่วนหมู่บ้าน inunaki ที่เขาว่าเป็นหมู่บ้านลับแลว่ากันว่านะครับต้องขับรถผ่านอุโมงค์ inunaki เนี่ยครับตอนตี 3แล้วมันจะไปโผล่ที่หมู่บ้านลับแลซึ่งมันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นของจริงไหมแต่ก็นั่นแหละฟังเพลินๆแล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เนาะโอเคครับงั้นไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า จริงๆ แล้วมันมีอีกอุโมงค์หนึ่งนะที่ดังมากๆเลย แต่ว่าผมลองไปอ่านแล้วเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ได้น่ากลัวเลยมาก ผมไม่รู้ว่าเกียวโตหรือโตเกียวนะ แต่ว่ามันอยู่ใกล้เมืองมากๆนะครับ อุโมงค์เนี่ยถามว่ามันน่ากลัวยังไง คืออุโมงค์เนี่ยเขาสร้างมาตั้งแต่ปี 1902 หรือปี 1920 เนี่ยนะฮะ ทีนี้ไอ้ที่มันน่ากลัวเนี่ยเพราะว่าเดิมที่ตรงนี้นะครับเคยเป็นสนามรบมาก่อนนะครับ และมันมีผู้หญิงคนหนึ่งครับมาฆ่าตัวตายอยู่หน้าอุโมงค์แล้วเขาว่ากันว่าเวลารถที่ขับผ่านตอนกลางคืนนะครับจะมีผู้หญิงเนี่ยกระโดดมาอยู่หน้าฝากระโปรงเนี่ยหรือบางทีขับมอเตอร์ไซค์มาอย่างเงี้ยครับอยู่ๆก็มีผู้หญิงซ้อนท้ายเรา บางคนไม่ได้มาให้เห็น แต่ว่ากลับบ้านไปแล้วเนี่ยที่ฝากระโปรงรถอะครับจะมีรอยมือแบบรอยมือแปะอยู่อย่างเงี้ยครับที่ฝากระโปรงรถ ซึ่งมันเป็นอุโมงค์เดินรถทางเดียวนะครับคือมันต้องสลับกันไปอ่ะว่าง่ายๆเขาเนี่ยก็เลยไปล่าท้าผีกันนะมัน มันมีแค่นี้เลยครับ มันก็เลยรู้สึกว่าเฉยๆนะ ถือว่าไปแถมแถมไปแล้วกันเนาะโอเคครับทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้bye bye จ้า